หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ ก่อนที่ทุกตัวละครจะหายไป
ตายซะเถอะไอ้ธานอส เจ้า น่าจะ น่าจะอะไร เจ้าน่าจะเล็งที่หัวของข้า ไม่
หลังจากการดีดนิ้วของธานอสทำให้ประชากรทั่วจักรวาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายและสลายไป รวมกระทั่งซูเปอร์ฮีโร่หรือรวมเหล่าพวกมีพลังวิเศษนั้นก็หายไปอีกเช่นเดียวกัน แต่ที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเหล่าพวกวายร้ายนั้นไม่ค่อยหายไปจากจักรวาลสักเท่าไหร่ นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้โลกนั้นไม่สมดุลเหมือนเดิม มันถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันจะต้องกลับไปแก้ไขให้โลกนี้มันสมดุลยิ่งขึ้น
สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่องเดชปูนะครับพบกับเกมแทมสเกมต่อดีผมชอบเรียกนะครับนะเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างตัวละครไอ้ข่อยในร่างมนุษย์นะครับนะเนื่องจากโลกใบที่หนึ่งนั้นได้โดนธานอสดีดสลายหายไปผุยผงแล้วนะครับตัวละครที่เราเห็นกันมาทั้งหมด หายไปหมดเลยนะครับนะเออแล้วทีนี้เทพเจ้าข่อยที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งของ A JECT PRo นะครับก็ได้เอ้ยเฮียฟ้าผ่า เฮียน่ากลัวชิบหายก็ได้ส่งข่อยในร่างมนุษย์มานะครับนะเพราะว่าเอ่อเทพเจ้าข่อยเนี่ยมีหลายร่างนะครับนะอยากให้ไอ้ข่อยนั้นเป็นตัวแรกของโลกเหมือนอดัมกับอีฟนะครับนะอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้นี่ผมจะแต่งให้เหมือนผมในร่างมนุษย์นะครับนะก็คือในร่างจริงของผมนี่แหละนะครับส่วนอีกร่างหนึ่งที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งที่ส่งไอ้ตัวมนุษย์ตัวนี้มานะครับตัวนี้ยังเป็นความลับอยู่นะครับยังบอกไม่ได้นะครับนะเอออ่ะเอาละนะเราจะนี่เอาใส่แว่นตาก่อนเลยนะครับนะแบบ Snoop Dogg เนี่ยทั้งเรฟนะครับนะ แล้วก็เป็นแบบสาย gaming นะครับนะนี่นะครับเออแม่งเหมือนกูชิบหายเลยมาดูไปดูมาอ่ะเอาละนะเราตอนนี้เราได้ผ้าคลุมแล้วด้วยนะครับโคตรเฟี้ยว อ่ะแล้วต่อมาทรงผมนะทรงผมผมก็จะเอาแบบนี้แหละนะครับนะเพราะว่ามันเหมือนผมที่สุดแล้วอ่ะแล้วตอนนี้ผมก็แต่งกางเกงเสร็จแล้วนะครับนะเป็นไง <laughs> ไอ้ข่อยมันแต่งตัวอย่างนี้แหละอยู่บ้านนะครับนะอยู่บ้านนะเว้นวรรคว่าอยู่บ้านนะเนี่ยถอดเสื้อผ้าใส่กางเกงขาสั้นอย่างนี้แหละนะครับผมเลยอืมเอาเป็นว่าคุณแต่งเท่านี้แหละไม่แต่งมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมไม่อยากให้ตัวผมเท่มากเพราะว่าตัวจริงๆผมก็ไม่เท่หรอกอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนะคือเป็นตัวละครที่เทพสร้างมานะครับเป็นมนุษย์ที่มีพลังที่เทพให้มานะครับนะก็คือเทพข่อยแหละเทพข่อยให้ตัวละครข่อยมาเป็นมนุษย์คุณงงไหมอ่ะเอาล่ะสำหรับตัวละครไอ้ข่อยตัวนี้ผมจะไม่ให้มันมีอาวุธนะครับนะเอาเป็นแบบว่าหมัดของเอ่อซุปเปอร์ชาวนาดีกว่านะครับน่าจะ work กว่าเนาะเออแบบมีพลังแบบโอ้โหต่อยแรงนะครับนะส่วนความสามารถนี่ผมบอกเลยว่ากูเอาหมดทุกอย่างอะนะครับนะเออกูต้องให้ตัวเองเก่งขี้โกงไหมล่ะ ไม่ใช่แล้วนะครับนะก็คือมันเป็นตัวแรกอะตัวแรกที่พระเจ้าสร้างขึ้นผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่โหดนะครับนะซึ่งกูบอกเลยว่ากูเอาหมดทุกอย่างนะครับนะนี่เอาหัวร้อนด้วยนะครับไอ้ข่อยแม่งชอบหัวร้อนนะฮะเอ่อมีระเบิดนะครับระเบิดยิงลงมาเป็นธนูนะครับนะป้องกันป้องกันได้ทุกรูปแบบนะครับนะนี่นะฮะแล้วก็หลบเก่งหลบเร็วว่องไวสุดยอดนะครับนะนี่หลบแม่งให้หมดด้วยนะครับแล้วก็เอาอะไรอีกดินะฮะเอาเป็นกระโดดเข้าใส่ไหมพุ่งไปเลยนะครับแบบช้างนะครับนะเฮ้ยไม่กระโดดดีกว่านะฮะเอ่อนี่อะไรกัน dragon kick นะครับแล้วก็เอ่อเตะเป็นไฟแล้วก็ต่อยเป็นไฟนะครับนี่ดูซิจะเป็นยังไงนะครับไหนลองกดดูดิโอ้โหตัวละครนี้นี่โหดแน่นอนว่ะดูทรงละอะ ตาย นะครับ <laughs> ลืมปรับนะครับยังไม่ได้ปรับพลังนะครับแต่น่าจะโหดนะผมว่า อ่ะเอาละต่อมาทางกายภาพของเรานะครับผมจะให้เลือดไอ้คอยนี่ เท่าไหร่ดีล้านหนึ่ง อ่ะไม่สูงมากนะครับนี่ไม่สูงมึงหรอไอ้ <laughs> อ่ะเราต่อมาส่วนน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักประมาณเท่าไหร่วะหกสิบอะนะครับ นะน้ำหนักผมนะครับหกสิบแล้วต่อมา movement การเคลื่อนที่นะครับเอาเป็นเท่าไหร่ดียี่สิบพอแล้วกันนะครับถ้าสมมติเอาเร็วเกินนะครับมันจะตายมันจะตกนะครับนะดูนะดูดูดูฟิวแป้งไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะดูดินะฮะเอาเยอะมากไปก็ไม่ดี อ่าแล้วต่อมานะครับความเร็วในการโจมตีนี่อันนี้ก็ไม่ต้องนะครับไม่จำเป็นเพราะว่าส่วนมากเราใช้ความสามารถนะครับนะเอออ่ะแล้วต่อมาส่วน damage นะครับไอ้ต่อยนี่ตีเป็นล้านเลยนะครับนะเออแม่งโกงชิบหายเลยนะครับสร้างตัวเองให้ตัวเองโหดๆนะครับบ้าบอนี่ขนาดร่างมนุษย์นะเนี่ยร่างเทพแม่งจะขนาดไหนดูความสามารถดิโอ้โหโกงชิบหายอ่ะเอาละเราจะมาดูกันนะครับมันจะเป็นไงลุย
โอ้เอาเว้ยตุ้ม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 โอ้โหเอาดิเอาดิใครสู้มันได้แม่งเหมือนซูเปอร์แมนเวอร์ชั่นข่อยเลยนะครับนะดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหดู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 มึงสู้มันได้ปะล่ะมึงสู้มันได้ปะล่ะโอ้โหดูดิดูดิดูดิใครอยากโดนมันมั่งครับมี barrier ในตัวด้วยนะครับนะ
โคตรเจ๋งนะครับเฮ้ยตาสีดำโคตรเฟี้ยว
เอาละครับตอนนี้เทพเจ้าข่อยก็ได้สร้างมนุษย์ข่อยออกมาแล้วนะครับนะซึ่งก็ตอนนี้อยู่บนโลกมนุษย์แล้วนะครับนะเออแล้วเทพเจ้าข่อยก็ยังสร้างสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเขาให้กับไอ้ข่อยอีกด้วยซึ่งนั่นก็คือราชามังกรที่หายสาบสูญไปกับการดีดนิ้ว แต่เทพเจ้าข่อยก็ยังฟื้นคืนชีพมันกลับมาได้ เอาละฝูงแรกที่ไอ้ข่อยจะต้องเจอนะครับนั่นก็คือชนเผ่ายุคหินนะครับเอออย่างที่ผมบอกนะครับนะประชากรหายไปครึ่งโลกนะครับนะก็ไม่ได้แปลว่ายังไม่ตายนะครับบางส่วนตายหมดนะครับนะแล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังเหลือรอดก็คือพวกนี้เละเละเละแต่ไอ้ข่อยก็น่าจะเก็บหมดแล้วแหละนะครับนะประชากรยิ่งมีน้อยอยู่มึงยิ่งฆ่ามันก็ยิ่งตายดิมึงฆ่าทำไมเนี่ย
เอาละครับต่อมาเจอกับฝูงชาวนาพวกเราไอ้นี่ใช่ไหมที่มันฆ่าพวกเราไปครึ่งโลกนะเฮ้ยแกเป็นใคร
โอ้มาแล้วข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงแม่งอย่างกับด็อกเตอร์สเตนไอสัตว์เอ้ยโอ้ย
เออ เออพวกเราตายกันหมดแล้วโอ้โหมันทำไมพวกเราเนี่ยโอ้
โอ้โห
แม่งโหดเกินเยียวยาว่ะตัวนี้นะครับ <laughs> กูสร้างตัวกูโหดเกินไปไหมเนี่ยนะครับนะแต่ก็อาจจะไม่แน่นะครับนะเพราะว่าพวกนี้ยังเป็น unit ขั้นธรรมดาอยู่นะครับนะยังไม่ใช่ unit แบบประเภทที่แบบที่ผมสร้างแล้วเอาจะเอามาสู้กันนะนะฮะ เอาละครับต่อมาก็คือกองทัพพระราชวังนะครับก็คือพวกกษัตริย์กับโอ้โหกรุงพวกเอ่อเขาเรียกว่านักรบสปาร์ตันปลอมนะครับเออมาดูกันนะครับมาเจอกับบักคอยจะเป็นไง บักคอยใช้ลำแสงนะครับนะผมบอกเลยว่าพลังไอ้คอยนี่สามารถชี้เป็นชี้ตายสำหรับมนุษย์ได้เลยนะครับนะดูดิเออพวกเราตายกันหมดแล้วแม่งเอ้ยพวกเราจะสูญพันธุ์กูจะได้ยิ่งทำให้กูสูญพันธุ์กว่าเดิมอีกโอ้โหแป๊บเดียวนะครับตะกี้นับได้เลยยังไม่ถึงห้าวินะครับจบเกมแล้วนะครับนะมันโหดเกินไปนะครับไอ้ตัวนี้ เอาละงั้นขอข้ามคำเอาปอบผีฟ้ามาสู้เลยแล้วกันมาดูกันนะครับโอ้โหกำลังใช้พลังนะครับไอ้คอยนะครับ มาแล้วจิ้มเข้าไปแล้วตายแน่มึง พลังแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเอาพลังฉันไปกิน ปล่อยคืนไปแล้วนะครับฟุ่มอ้าวยังไม่ทันเลยนะครับนะตายซะแล้ว ปัดได้หมดนะครับนะเอาดิมึงเอาดิมีทั้งบาเรียนะครับโคตรอันตรายนะครับไอ้ตัวนี้นะครับนะเออก็ยังว่านะครับตัวแรกของโลกนะครับนะ
ไปเร็วพวกเราโจมตีมันกองทัพสหรัฐยิงมา
โอ้โหแป๊บเดียว แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ตูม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 เละเละเละแม่งหมดแล้วโอ้โหนะครับนะ เห็นแต่ซากล้อนะครับโอ้โห โหดเกิน นะครับใครจะสู้มึงได้เฮ้ยดูดิดูนี่ดูนี่ แม่งตายอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โห เอาละครับต่อมานะครับกลุ่มซุปเปอร์ชาวนานะครับได้รวมหัวจากทั่วโลกนะครับนะโจมตีมันเลยทีเดียว โอ้โหเป็นไงนะครับโอ้โหไล่ตามไล่ตามบักคอยเป็นไงนะครับบักคอยทางมนุษย์บอกเลยว่าสบายสบายโอ้โห แม่งโหดเกิน พวกแกตายให้หมดซะโอ้โห นะครับ แม่งโคตรโหด โอ้โหเละนะครับนะแล้วตกลงใครตายวะเนี่ยนะครับอ้าวชนะด้วยนะครับไอ้ข่อยชนะเฮ้ย อ่ะงั้นท่านผู้ชมลองให้มันเจอกับซูเปอร์ฮีโร่ดูนะครับนะที่ยังเหลือรอดอยู่เอาละเออพวกเราคืออเวนเจอร์ที่ยังเหลือรอดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เนี่ยเอาไว้เอาไว้โอ้โอ้โอ้ไอ้ข่อยบอกพวกฉันจะฆ่าพวกแกเออแล้วก็สร้างโลกใบนี้ใหม่ซะนี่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 เทพเจ้าคอยสั่งให้ข้ามาทำอย่างนี้นี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับที่จริงมึงควรเป็นคนดีไม่ใช่เหรอนะครับนะตัวแรกของโลกเนี่ยนี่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 ที่ผมหมายถึงว่าตัวแรกของโลกเนี่ยคือตัวแรกของโลกที่ถูกสร้างมานะสร้างมาใหม่สดๆร้อนๆนะเข้าใจไหมก็คือแบบ แบบแบบ คือยังมีหลายตัวยังเหลือรอดอยู่นะครับบางตัวก็รอดอยู่แบบอย่างเช่นพวกฝูงไททันนะครับทั้งหลายแหล่นะครับก็คือถ้าสมมติอ่ะพวกมันยังอยู่อย่างนี้นะครับนะก็จะไม่มีมนุษย์มาปราบอะไรอย่างนี้นะนะแล้วที่บวกกับที่ว่านะครับนะประชากรหายไปครึ่งโลกนั่นหมายความว่าถ้าพวกไททันยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ถูกดีดนิ้วตามที่ธานอสเอ่อกะไว้นะครับแบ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 บเป็นประชากรที่ยังเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าไททันมันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับนะไม่มีมนุษย์มาจะกำจัดนั่นหมายความว่าโลกมันจะไม่สมดุลนะครับนะซึ่งไอ้ข่อยมาปรับสิ่งนี้แหละนะครับนะเออนี่คือแผนการของเทพเจ้าข่อยนะครับนะที่ส่งไอ้ข่อยมาแล้วสร้างไอ้ข่อยมานะครับมันคือมนุษย์ตัวแรกของโลกนะครับนะที่เออถูกสร้างมานะครับนะเออนี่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 ในโลกที่เลวร้ายกว่าเดิมนี่โอ้โหเอาดิเอาดิพวกไททันมึงเละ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 เออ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 อ่ะเออโอ้โอ้โอ้โหโดนโดนโดนไปดิโดนไปดิเรียบร้อยนะครับนะเฮ้อข้าคือตัวแรกของโลกพวกเจ้าทำอะไรกันอยู่เฮ้อไม่หมัดไฟต่อยแม่งทีนึงเฮ้ย อย่างเช่นพวกคุดนะครับพวกคุดก็เป็นเหมือนพวกวายร้ายนะครับนะที่ยังเหลือรอดอยู่นะครับซึ่งมันก็มีจำนวนมากขึ้นเพราะไม่มีคนดีมาปราบนะครับนะเพราะว่าคนดีก็โดนดีดนิ้วไปหมดแล้วนะครับนะเออซึ่งก็เหลือน้อยมากนะครับสำหรับคนดีนี่ไงโดนโดนไอ้ข่อยเก็บหมดนี่เรียบร้อยนี่นี่ยิงระเบิดซ้ำอีกนะครับโคตรร้ายกาจนะครับนะ อย่างเช่นฝ่ายดีก็คืออาชัดชาตินะครับที่ยังเหลือรอดอยู่จากการดีดนิ้วของธานอสนะครับนะแต่ก็บอกแล้วพี่แกก็ไม่ได้ช่วยทำให้โลกนี้มันสมดุลขึ้นเลยนะครับเพราะว่าความดีของพี่แกคือยืนอยู่เฉยๆนะครับไม่ทำอะไรนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึงเจอมึงเจอ <laughs> มึงเจอโอ้โหกูบอกเลยมันคือร่างมนุษย์ของเทพเจ้าข่อยดูดิดูมันทำอะไรของมันวะดูดิดูดิเอาดิเจ๋งปะล่ะเฮ้ย อย่างเช่นนนทกนะครับนนทกก็เป็นเอ่อพวกวายร้ายที่อยู่รอดเหมือนกันนะครับนะในศึกครั้งนี้โอ้โหจากการดีดนิ้วเรียบร้อยนะครับนนทกโดนชนทีเดียวตายนะครับนะแล้วนนทกก็ <laughs> ได้ชี้นิ้วนะครับก่อนที่มันจะตายนะครับใส่บักข่อยแอบบักข่อยตายตามเลย <laughs> เออซึ่งพลังที่สองคนนี้มันมีมันมีเหมือนกันไงนะครับนะพลังแบบชี้โชคชะตาได้ว่าคนไหนจะตายคนไหนจะไม่ตายนะครับนะเพราะว่าไอ้นนทกก็ได้เหมือนพลังได้มาจากเทพเหมือนกันนะครับส่วนไอ้ข่อยก็ได้พลังมาจากประเทศข่อยเหมือนกันนะครับนะเออได้มีเอ่อพลังแห่งการตัดสินใจนะครับนะของโลกใบนี้ว่าใครอยู่ใครคนตายนะครับนะจากการชี้นิ้วเท่านั้นนะครับ อ่ะเอาละครับต่อมาก็มาเจอกับราชามังกรนะครับซึ่งราชามังกรเนี่ยที่จริงมันตายตามจากการดีดนิ้วไปแล้วนะครับแต่เทพเจ้าข่อยได้สร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับนะเออบอกเลยว่ารีเมคได้ดีกว่าเดิมนะครับแต่ก็เออ ดันมาเจอกับไอ้ข่อยก็ซวยไปนะครับนะ ดูดิมันทำอะไรของมันมันปล่อยพลังวันเกนจิเว้ยเฮ้ยสามารถเยอะมากเลยนะครับไอ้ข่อยเนี่ย อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะครับจบกันไปที่ตัวละครแรกของเราในการสร้างโลกใหม่นะครับนะเออโลกที่ดีกว่านะครับนะของเทพเจ้าข่อยหรือว่าไอ้ข่อยในร่างมนุษย์ก็ตามนะครับนะจีดูสิมันสู้กันจะเป็นไงนี่โอ้โหโคตรเท่ตุ้ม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 โอ้โหต่างคนต่างปล่อยพลังของตัวเองนะครับนะซึ่งพลังเหมือนกันชิบหายเอาดิเอาดินี่เอาดิตัวนี้นะครับปล่อยใช้หมัดทันพอดีนะครับตายก่อนเรียบร้อยนะครับไอ้นั่นโอ้โหดูดินะครับนะโอ้โหนะครับนะ โคตรเจ๋ง มันยังไม่ตายเหรอวะเนี่ยนะครับมันตายแล้วไม่ใช่เหรอนะครับมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอนะครับนะนั่นแหละนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้แหละนะครับนะสำหรับ story ที่ผมพูดมาอาจจะดูมั่วๆสับสนวกไปวนมานะครับนะอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าตะกี้ผมก็เพิ่งคิดเนื้อเรื่องตะกี้แหละอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ในการเล่นตัวละครไอ้ข่อยในร่างมนุษย์นะครับที่ถูกส่งมาเพื่อทำให้โลกนั้นสมดุลนะครับนะก็จบไปเท่านี้แหละนะครับแล้ว story ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยความจริงแล้วก็คือนั่นแหละนะครับนะฮาร์ดดิสก์ผมพังเลยแหละนะครับแต่ผมอยากจะสร้างเนื้อเรื่องที่แบบเออทำไมมันถึงหายไปนะครับผมอยากให้มันมีอะไรมากกว่านี้มากกว่าที่จะบอกกับผู้ชมว่าแบบเออดัดฮาร์ดดิสก์กูพังนะผมจะสร้างตัวใหม่ขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยผมอยากให้มันมีเนื้อเรื่องนะครับนะก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับนะเทพเจ้าข่อยได้สร้างตัวไอ้ข่อยในร่างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้โลกนั้นมันสมดุลหลังจากการดีดประชากร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วจักรวาลนะครับนะตายหมดเลยนะฮะก็นี่แหละเป็นภารกิจของไอ้ข่อยซึ่งตัวละครนี้ผมจะไม่เล่นบ่อยๆนะย้ำๆว่าไม่เล่นบ่อยๆเพราะมันโหดเกินไปนะครับนะมันจะโผล่มาในแบบช่วงสถานการณ์ที่แบบใหญ่ๆเท่านั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนลูกพระเจ้านะครับที่คอยมองเอ่อตัวละครที่เกิดมาใหม่อะไรอย่างนี้นะครับเออนะครับนะเป็นเหมือนนั่นแหละนะฮะเออโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆจุบุจุบุสำหรับวันนี้ ขอให้สนุกและอย่าติดโควิด